หอประชุมราชาวดีแห่งนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกิดจากการบูรณาการในชั้นเรียน พัฒนานวัตกรรมโดยใช้โครงงานเป็นฐาน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจผอเพียงค่ะ
ได้รู้จักผู้ดูแลปัญหาได้ แล้วก็ผมได้เห็นถึงในปัจจุบันเนี่ยนะครับ โลกของเราเนี่ยดำเนินไปด้วยยุคในเทคโนโลยีนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าตรงนี้เนี่ย
โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย มาในโครงงานชื่อ ตู้กดน้ำ Water Dispenser
สวัสดีค่ะ กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คณะผู้บริหาร ครูอาจารย์ และนักเรียนทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาววชิรยากิจใจรักษ์ม.4/18 ค่ะ ดิฉันนางสาวชวิสาเกตรัตน์ม.4/18 ค่ะ
ดิฉันนางสาวจิดาภาบุญจันเพชรม.4/18 ค่ะ
และดิฉันนางสาววชิรยาอนุชา ชั้นม.4/18 ค่ะ และครูที่ปรึกษาของเรานะคะ KruDoungruthai ชัยจารีค่ะ ใบเตยเขาขอกินน้ำด้วยได้ไหมอ่ะ พอดีวันนี้ลืมเอามา แต่เขาไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยอ่ะแก แล้วก็อีกอย่างแม่เขาไม่ให้กิน น้ำขวดเดียวกันกับคนอื่นอะปอน
ทุกคนคงพบเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ การที่เพื่อนของเราชอบขอดื่มน้ำขวดเดียวกัน
ซึ่งหนูก็เลยคิดค้นตู้กดน้ำ Water Dispenser นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ต้องการที่จะจัดการการแพร่ระบาดทางเชื้อโรคค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะใช้วิธีออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ โดยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการจัดการของเหลือใช้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ อย่างแรกเลยคือหนูต้องการที่จะลดขยะค่ะ เพราะว่าในปี 2565 ที่ผ่านมานะคะ มีภาวะขยะล้นเมืองล้นประเทศค่ะ หนูก็เลยต้องการที่จะลดขยะนะคะ อย่างที่สองหนูต้องการที่จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และอย่างที่สามหนูต้องการที่จะสร้างคุณค่าให้กับผลงานทุกรูปแบบค่ะ
ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของผลที่เราคาดว่าจะได้รับค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยากให้ทุกคนลองมองไปรอบๆหอประชุมค่ะ ทุกคนจะสามารถมองเห็นขวดพลาสติก หรือว่าไม่ก็กระดาษลังนะคะ ซึ่งพวกเราทุกคนคงคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย อาจจะเป็นขยะ แต่สิ่งที่พวกเรานำมาทำก็คือ เรานำมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ค่ะ ซึ่งสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้สามารถนำมาสร้างประโยชน์ให้ได้อีกหลายอย่างเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เราได้พูดไปข้างต้นก็คือ การที่เราต้องการที่จะลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคค่ะ และแน่นอนค่ะ ว่าสิ่งประดิษฐ์ของเราเนี่ยมาเพื่อตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหาได้ง่ายๆรอบตัวเราเลยค่ะ 1 ค่ะ กระดาษลัง 2 ค่ะ ขวดน้ำ และ 3 ค่ะ
อย่างแรกนะคะเราก็จะต้องระบุปัญหาก่อนค่ะ ซึ่งการระบุปัญหาเนี่ยเราก็จะใช้หลัก 5W1H ในการระบุปัญหานะคะ อย่างแรกก็คือ what ค่ะ what ก็คือปัญหาการดื่มน้ำขวดเดียวกัน แล้วก็ปัญหาที่ขยะล้นเมืองล้นประเทศนั่นเองค่ะ
2 where นะคะ เราต้องใช้ที่ไหนนะ บ้าน โรงเรียน หรือที่อยู่อาศัยค่ะ
ต่อมานะคะ who ใครก็ได้ค่ะ ใครหิวน้ำก็ทำได้หมดเลยค่ะ
ต่อไปนะคะ when ค่ะต้องการดื่มน้ำเมื่อไหร่ก็ดื่มน้ำได้เลยนะคะ
ต่อไปนะคะ why ทำไมอ่ะ ก็เพื่อที่เราจะลดขยะลดการดื่มน้ำขวดเดียวกัน แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
ค่ะข้อสุดท้ายก็คือ how นะคะ how ก็คือการที่เรานำของเหลือใช้อย่างเช่นกระดาษลังหรือว่าขวดน้ำพลาสติกที่ทุกคนไม่ใช้แล้วนะคะ มาประดิษฐ์เป็นตู้กดน้ำตู้นี้ค่ะ ซึ่งจะให้ประโยชน์ต่อผู้ใช้งานได้ดีทีเดียวค่ะ
ต่อมานะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาและอุปสรรคค่ะ แน่นอนว่าการในทำงานในทุกอย่างย่อมมีปัญหาแน่นอนค่ะ ซึ่งการทำงานของเรานะคะ ก็มีปัญหาน้ำเนี่ยจะชอบรั่วไหลออกมาทางผ่านทางสายน้ำเกลือค่ะ และอย่างหนึ่งนะคะกระดาษลังของเราเนี่ย
ค่าของสิ่งเหลือใช้ค่ะ แล้วเรานะคะก็สามารถเอาสิ่งของเหลือใช้เนี่ยมาทำเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ โครงงานของเราเนี่ยยังสอดคล้องกับแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขค่ะ ห่วงแรกก็คือความพอประมาณค่ะ เนื่องจากโครงงานของเรานะคะนำสิ่งเหลือใช้มาทำให้ต้นทุนของเราต่ำมากๆ แล้วก็ประหยัดมากๆเลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรบกวนค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ส่วนห่วงที่2นะคะ ก็คือความมีเหตุผลค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยนำของเหลือใช้เนี่ยมาประดิษฐ์เป็นตู้กดน้ำเครื่องนี้นะคะ ซึ่งจะให้ประโยชน์และก็คุณค่าต่อผู้ใช้งานค่ะ ห่วงที่3ค่ะ ก็คือความที่มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยคำนึงถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะรับมือกับมันค่ะ
2 เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขที่ 1 ค่ะ คือเงื่อนไขความรู้ เราเนี่ยจะใช้ศาสตร์วิชาความรู้ต่างๆ มารวมกันในการประดิษฐ์โครงงานนี้ค่ะ อย่างเช่น วิทยาศาสตร์ เพื่อแรงดันเรื่องแรงดันน้ำนะคะ คณิตศาสตร์เรื่องการวัดขนาด การงานเรื่องการตัดเจาะค่ะ ต่อไปนะคะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วอย่าลืมนะคะ เด็กรุ่นใหม่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์จากรัฐคุณนอกผมขอครับ
Find Object Happy Found แอปพลิเคชันคืนความสุขครับ ทำไมต้องคืนความสุข เพราะว่าเวลาเราทำของหายเนี่ย เราคงต้องกังวลและมีความรู้สึกที่ไม่ดีแน่นอนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแอปนี้เลยจึงมีชื่อว่าแอปคืนความสุขครับผม โดยที่เราเมื่อกดเข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะเจอด้วยกันทั้งหมด 3 หมวดครับ นั่นก็คือ Founder Seeker
เดี๋ยวยังพอมีเวลาให้นักเรียนเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะ
โดยสินค้าของเราคือ พายสมมติซื้อพายมาจำนวนทั้งหมด 5 ชิ้นหมดอายุที่ 22 มีนาเมื่อกด done มันก็จะมาอัปเดตตรงนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้คือหน้า home ของพวกเราสามารถ login แล้วก็จะมี เมื่อรอเวลาจะพายของเราที่เพิ่งอัปเดตไปก็จะมา display ตรงนี้ นี่คือการกดเข้าไปแล้วก็ login นะคะ โดยเราใช้อีเมล password เมื่อเรา login เสร็จแล้วเราสามารถ customize จัดการโปรไฟล์ของเรา
ผอคะวันนี้โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
โอเค วันนี้เรากิจกรรมเปิดโลกการเรียนรู้นะครับ เพื่อเป็นพื้นที่นวัตกรรมให้กับลูกนักเรียน แล้วก็การทำโครงงานโดยใช้ฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวคิดในการผลิตชิ้นงานของลูกนักเรียน ก็จะได้เห็นว่าศักยภาพของลูกนักเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนั้น ก็มีพัฒนาการไปสู่ความเป็นเลิศ มีสมรรถนะในการที่จะสื่อสารนะครับ การคิด อย่างเป็นระบบคิดอย่างมีวิจารณญาณคิดสร้างสรรค์นะครับ และก็คิดแก้ปัญหาด้วย และนอกจากนี้สามารถที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้และก็ประดิษฐ์คิดค้นนะครับ เป็นนวัตกรรมเป็นแอปพลิเคชันได้เยอะแยะมากมายเลย และสุดท้ายลูกของเราก็จะมีทักษะชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นสมรรถนะที่สำคัญในยุคปัจจุบันและก็ยุคอนาคต และก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นะครับก็
ใช่ค่ะของม .4
ลูกนักเรียนจะได้สะท้อนว่าที่เขาไปทำกิจกรรมนั้นได้เรียนรู้อะไรบ้าง
อืมค่ะ
และก็มีความรู้สึกอย่างไร ลูกก็ได้แสดง ทัศนะออกมาในการไปทำกิจกรรมของเขา และก็เขาจะได้พัฒนากิจกรรมต่อยอดไปในครั้งต่อไปอย่างไรนะครับ ก็
ค่ะ
ต้องขอชื่นชมลูกระดับชั้นม.4 ว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ ตั้งโครงงาน บนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และก็เรื่องของกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของลูกม.4 ก็เป็นกิจกรรมที่ลูกทำได้ดีมาก และก็น่าชื่นชมนะครับ ต้องขอขอบคุณคณะคุณครูหัวหน้าระดับชั้นในระดับชั้นม.4 ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังกันให้ลูกนักเรียนนั้นสร้างสรรค์ผลงานออกมา และก็เป็นสมรรถนะที่ น่าภาคภูมิใจมากครับ
ค่ะขอบคุณผู้อำนวยการค่ะนะคะดรอุดมชูลีวันนะคะนี่เด็กม.